ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ สายและพามารดน้ำต้นไม้ค่ะ มันนี้คือมันห้านาที มันสำปะหลังห้านาที เรารดน้ำต้นไม้ก็เหลือบไปเห็น นะ เหลือบไปเห็นใต้ ใต้ต้น มัน เห็นหัวไหมคะ เห็นหัวไหมคะ หัวมัน เราปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันเลย ทีนี้ตรงนี้ยายก็เอาผ้าดำคลุมไว้เป็นผ้าใบ เนาะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หัวมัน ไม่รู้แก่แล้วยังคะเนี่ย พามาดูเลย ซับในดินเลย เตรียมเสียมมาละ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า เดี๋ยวเราจะเฉาะตรงนี้ไม่รู้จะแก่แล้วยัง ชุก โอ้ ไม่แก่ค่ะ ไม่แก่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวเราจะงัดดูเลย ปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้ โอ้โห นี่ไงคะ วันนี้นัดเจอเพื่อน เดี๋ยวจะแบ่งให้เพื่อนไปดีกว่า เผื่อเขาไปทำขนมมัน หรือไปเชื่อมไปอะไร ก็ได้เลย นี่ หลายโลเลยนะคะเนี่ย โอ้หนักมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันห้านาทีหาพันธุ์มาปลูกได้เลยค่ะ ทุกคนที่ดูคลิปยายนี่หาพันธุ์มาปลูกได้เลย มีที่ มีที่ก็ปลูกไว้เลย โอ้ย หนักเลย ไหนอะ อันนี้เมื่อกี้เราเฉาะไปแค่นี้แหละ ตรงนี้อีก ก็ยังคงได้เนาะ แต่ที่ติดต้นมันจะแก่หน่อยค่ะ ถ้าแก่เราทำเชื่อมไม่อร่อย ต้องทำแบบเขาเรียกว่ามาครูดทำขนมมัน ซึ่งขนมมันยายก็ปล่อยคลิปไปแล้วนะ นี่ โอ้โห อืม ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก ตรงนี้ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตก มันก็จะขุดยากนิดนึงค่ะ ตอนแรกเราไปขุดหลงไปขุดต้นอื่น นึกว่าต้นนี้มันจะไม่มี ไม่มีหัวที่ไหนได้ โอ้โห ตัดตรงนี้เลย ตัดตรงนี้เลย ปึ๊ก โอ้ เออ โอ้โห อืม โอ้โห นี่ค่ะ อ่อนๆ ทำไง เอามาทำอะไรได้หลายอย่างเลย เดี๋ยวไปแจกเพื่อนบ้านดีกว่า เราต้องขุดให้หมดเลย เพราะเราเจออย่างนี้แล้วไว้มันก็แก่ค่ะ เนี่ย ไว้ก็แก่ หลายโลนะคะเนี่ย พามาดูกันเลย ง่ายๆกับยาย SOPIN ปลูกไว้เรื่อยๆ เผลอ ที่จริงก็บอกสองเดือนก็ได้ผลนะ สองเดือนเนี่ย สองเดือนสามเดือนประมาณนั้นน่ะ ไม่ใช่ปลูกเป็นปีนะ เดี๋ยว ตรงนี้ก็เอาอีก โอ้ เออ ที่อยู่ติดกอเนี่ย มันจะมีโคนมันไม่เอาไม่เป็นไร ยายไม่ไหวก็ไม่ต้อง เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม อือหือ ปล่อยไว้ให้เป็นอาหารพวกไอ้หนู หนูในในสวนมันก็มีนะ มันก็จะมาคอยแซะเนี่ย ตรงเนี้ย แถวแถวเนี้ย ไม่เอาละ แถวแถวเนี้ย นะ ถ้าเราจะขุดทั้งต้นก็เลยก็ได้ แต่ไม่เอา แค่นี้พอ โอ้โห ทำไงดีเยอะมากเลย ยายเหนื่อยเลย นะคะ นี่ มาอัดคลิปให้ดูนะคะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นู่น ตรงโน้นก็มีอีก นะ ดู ตรงโน้นน่ะ ตรงโน้นนะคะ นะ อ่ะ เดี๋ยว เอาใส่กระมัง ใส่กระมัง โอ้โห โอ้ย โอ้ย มันโตตอนหน้าฝนนี่แหละค่ะ ตอนฝนกำลังตกมันโต โตใหญ่เลยเนี่ย นะคะ โน่นนะมีอีก เนี่ยเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ย มีอีก ด้านโน้นก็ด้วย เดี๋ยวค่อยมาขุดอีกดีกว่านะคะ พามาดูแค่นี้ละค่ะ มันห้านาทีมันสำปะหลัง นะ ประโยชน์มากมายเหมือนกัน เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อย่างน้อยเราไปทำขนมทำเชื่อมทำอะไรได้ทั้งนั้นเลย นะคะ โอเคพามาดูแค่นี้แหละค่ะ มันห้านาทีปลูกทิ้งไว้เลย อยากจะทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรเอามาแกงได้เลยนะคะเนี่ย นะมาแกงหรือมาแกงบวช มาแกงแบบแกงเขาเขาเรียกแกงอะไรแกงพริกปักใต้อะค่ะเฉาะเฉาะเฉาะแกงพริกได้ นะคะ มาทำทานกัน มาปลูกกันนะคะ มันสำปะหลังห้านาที ฝากไว้แค่นี้ ปลูกตรงกิ่งตรงเนี้ยปักนะเป็นกิ่งพวกเนี้ยปักนะไม่ใช่หัวนะไม่ได้เอาหัวไปปักนะเอากิ่งพวกเนี้ยไปปักปักโน่นนะตรงโน้นยายก็ปักไว้อีก เนี่ยปักไว้อีก มีหัวแล้วยังยังไม่รู้ไม่ไปดูมัน โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสุขภาพแข็งแรง มันห้านาทีมันสำปะหลังค่ะ สวัสดีค่ะ